'Cause the music does the good and it gets me, it, it gets me every time.
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ Game Free นะครับอีก สาม เกมนะครับที่ทาง Epic นะครับได้แจก ก็ตอนนี้ Epic นี่ก็แจก Game Free แบบ ต่อเนื่องมากเลย ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็เข้าไปที่ร้านค้ากันก่อนเลย เลื่อนลงมานะฮะ นี่ Game Free ก็จะมีอยู่ สาม เกมนะครับ เกมแรกก็ จะเป็นเกมนะครับ Football Manager นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็เกมที่สองครับ Stick It To The Man นะฮะ แล้วก็เกมสุดท้ายนะครับ Watch Dogs นะฮะภาคสองนะครับ ก็ ถือได้ว่าเป็นเกมที่ ถือว่าน่าเล่นเลยทีเดียวนะ งั้นโอเคครับนั้นเราก็มารับเกมแรกกันก่อนเลยก็เป็นเกมฟุตบอลนั่นเอง ก็กดที่ดาวน์โหลดตรงนี้เลยเลยนะครับ แล้วก็กดทำการสั่งซื้อ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ เกม Football Manager ก็จะเข้าไปอยู่ในคลังของเราแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปรับอีกสองเกมกัน ก็เกมนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะฮะ ก็กดที่ดาวน์โหลดตรงนี้ไว้เลย ทำการสั่งซื้อ เท่านี้ก็เรียบร้อยอีกหนึ่งเกม โอเคครับ เกมต่อไปก็เป็นเกม Watch Dogs ภาคสองนะฮะ ก็กดเข้าไปเลย เกมนี้ก็เป็นเกม สิบแปด บวกนะครับ ดำเนินการต่อ นี่ โอ้โห เป็นเกมเกี่ยวกับอาชญากรแน่เลย ก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ <laughs> ยังไม่เคยดูตัวอย่างด้วย น่าสนใจอยู่อ่ะ แล้วก็ ดูข้อเสนอ นี่ มันจะมีให้ดาวน์โหลดฟรีนะฮะ แล้วก็ซื้อเลยตอนนี้ แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดฟรีนะครับ แล้วก็ทำการสั่งซื้อ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ถือว่า ได้สามเกมแบบมาฟรีๆเลย ทีนี้ก็เข้าไปดูที่ Library ได้เลย ทีนี้ก็เข้ามาเช็คในคลังของเราได้เลยนะครับ นี่เกมที่เรารับมาก็จะเข้ามาอยู่ในคลังของเราเลย ก็เป็นการแจกฟรีถาวรเลยนะครับ เราจะโหลดมาเล่นตอนไหนก็ได้นะฮะ ก็รีบๆกันหน่อยนะครับ เพราะว่าจะหมดเขตวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ